Mancera Red Tobacco และ Alexandria Fragrance Hafez หนึ่งเก้าแปดสี่ ครับ สวัสดีครับ ผม Jamesitth นะครับ คลิปวิดีโอนี้นะผมก็จะมารีวิวน้ำหอมครับ ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นตัวแรงเป็นตัวดัง เป็นตัว Beast Mode มาก ๆ นะครับ จากบ้านของ Mancera นะครับ นั่นก็คือ Mancera Red Tobacco นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมาเปรียบเทียบกับน้ำหอมนะครับ Alexandria Fragrance Hafez หนึ่งเก้าแปดสี่ นะครับ ซึ่งเป็น Original Creation จากเจ้าของแบรนด์เขาเลยนะครับ นั่นก็คือคุณ Hani Hafez นั่นเองนะครับ ผมได้รีวิวตัว Hafez หนึ่งเก้าแปดสี่ ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ กับกลิ่นของ Hafez Exclusive นะครับ และ Hafez Gold นะครับ ซึ่งก็ไปดูในคลิปคลิปนั้นได้ครับ ก็จะขึ้นไปที่ตัว i ด้านบนนะครับ แต่ว่าคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็จะรีวิวตัว Mancera Red Tobacco เป็นหลักเลยครับ แล้วก็ช่วงท้ายเนี่ยก็จะมาเปรียบเทียบกับตัว Hafez หนึ่งเก้าแปดสี่ ให้ฟังกันนะครับ Mancera Red Tobacco นะครับ classify ว่าเป็น Woody Spicy Fragrance นะครับ ออกมาในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ Top Note ก็จะมี Cinnamon Agarwood นะครับ หรือว่า Oud ไม้กฤษณานะครับ Saffron Incense Nutmeg Green Apple แล้วก็ White Pear นะครับ Middle Note จะมี Patchouli Jasmine นะครับ Base Note จะมี Tobacco Madagascar Vanilla นะครับ Amber Sandalwood Guaiac Wood White Musk แล้วก็ Haitian Vetiver นะครับ กลิ่นตัว Mancera Red Tobacco เนี่ยผมรู้สึกว่าไม่ได้เป็นกลิ่นที่แรง ไม่ได้เป็นกลิ่นที่ sharp หรือว่าแบบไม่ได้เป็นกลิ่นที่ฉุนแบบเหมือนคนสูบบุหรี่หรือว่ายาสูบแรงๆ ไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นเลยนะครับ แล้วก็ไอตัว Mancera Red Tobacco เนี่ยมันอยู่ในคลิปของน้ำหอมยาสูบที่ผมชอบด้วยนะครับ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าน่าน่าจะอยู่อันดับที่สามนะครับ ซึ่งก็เป็นน้ำหอมที่ผมรู้สึกว่า ดมครั้งแรกที่ได้หลอดแบ่งมาเนี่ยก็รู้สึกว่ามันไม่ได้แรงไม่ได้ฉุน แล้วก็มีความ smooth มีความแบบ well blend มีความคุณภาพจากบ้านของ Mancera มากๆเลยนะครับ เป็นยาสูบที่มีความเขียวๆ มีความ herb มีความสมุนไพร แล้วก็ไม่ได้เป็นความ smoky ของยาสูบที่แบบแรงจนเกินไปนะครับ เป็นแบบผมว่ามัน well blend มากๆ แล้วก็มีความหวานที่แบบ ยั่วๆ มีความหวานแบบว่าไม่ได้ดูแก่หรือว่าไม่ได้ดูโตขนาดนั้น ยังมีความแบบวัยรุ่นยังดูเข้าถึงง่ายมากกว่าอยู่นะครับ ด้วยความที่เขายังมีโน้ตของความสดชื่นอยู่บ้างอะไรเงี้ยทำให้กลิ่นเนี้ยมันไม่ได้แบบรู้สึกว่า deep หรือแบบว่าไม่ได้รู้สึกว่าแมนหรือว่าสุขุม ขนาดนั้นยังมีความวัยรุ่นยังมีความเข้าถึงง่าย แล้วก็ยังเป็นกลิ่นที่รู้สึกว่าในเรื่องของ performance ของกลิ่นเนี้ยติดทนนานทั้งวันติดทนนานข้ามวันเหมือนกับตัว Hafez หนึ่งเก้าแปดสี่ เลยครับ หรือว่ากลิ่นอื่นๆจากบ้านของ Mancera นะครับเช่นอย่างเช่นตัว Instant Crush อย่างเงี้ยหรือว่ากลิ่นอื่นๆ อย่างเช่น Aoud Cafe เนี่ยที่ผมก็ลองมาแล้วนะผมก็รู้สึกว่าเป็น performance ที่ดีมากๆจากบ้านของ Mancera นะครับหรือว่าอีกตัวหนึ่งก็คือ Mancera Cedrat Boise กลิ่นนั้นก็จะมีความสดชื่นแบบ Creed Aventus อะไรเงี้ยแต่ก็เป็นกลิ่นที่สดชื่น แล้วก็ติดทนนานมากๆเหมือนกันครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันเลยติดทนนานมากๆเหมือนกัน projection ของเขาเนี่ยประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็น projection ที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับ แต่ว่ากลิ่นนี้กับกลิ่น Hafez หนึ่งเก้าแปดสี่ เนี่ยไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลยในเรื่องของ ความ versatility ในอากาศหน้าหนาวหรือว่าอากาศเย็นๆอะไรเงี้ยผมว่าสองกลิ่นนี้ทำได้ดีเหมือนกันเลยนะครับ อากาศร้อนตัดทิ้งออกไปได้เลย มันอาจจะแบบไม่ได้เหมาะ เหมาะแต่ว่าอาจจะต้องเป็นแบบ summer night ในช่วงกลางคืนมากกว่าหรือแบบว่าออฟฟิศอย่างเงี้ยผมก็มองว่ามันไม่ได้ โอเคขนาดนั้น แต่ว่าถ้าจะฉีดจริงๆก็สักหนึ่งสเปรย์เต็มที่แล้วนะครับ โอเคแต่ถ้าเมื่อเทียบกับตัว Hafez หนึ่งเก้าแปดสี่ เนี่ย ผมว่า Hafez มันเป็นกลิ่นที่เมื่อฉีดแบบผมฉีดเวลาไล่เลี่ยกันเลยนะครับ ผมรู้สึกว่า Mancera Red Tobacco เนี่ยจะเป็นยาสูบที่ชัดกว่า แล้วก็เป็นยาสูบที่มีมิติมากกว่าในเรื่องของกลิ่นนะครับ แต่ว่า Hafez หนึ่งเก้าแปดสี่ เนี่ยผมรู้สึกว่ามันแบบวัยรุ่นมากกว่าด้วย วัยรุ่นมากกว่าเข้าถึงง่ายกว่าตัว Mancera นะครับ แต่ว่าในเรื่องของความ complex ในเรื่องของความมีมิติของกลิ่นอ่ะผมว่า Mancera Red Tobacco ชนะนะครับ และถ้าถามว่าผมเนี่ยเลือกกลิ่นไหนเนี่ยผมรู้สึกว่าผมยังเลือกตัว Mancera Red Tobacco อยู่นะครับ แต่ถ้าตัวอย่าง Original Creation ของคุณ Hani Hafez เนี่ยผมเลือกตัว Hafez Exclusive เนาะที่ผมได้พูดถึงไปในคลิปวิดีโอที่แล้วนะครับ สถานการณ์ผมก็มองว่ามันก็ไม่ได้แตกต่างกันนะครับ ระหว่าง สอง กลิ่นนี้เนาะมีความ versatility ในอากาศหน้าหนาวมากๆ งานทางการงานวิธีการเนี่ยคุณฉีด สอง กลิ่นนี้ไปได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าแบบ ไปออฟฟิศฉีดไปเรียนฉีดไปทำงานก็สักหนึ่งสเปรย์นะครับ ส่วนไปเดทอย่างเงี้ยก็เป็นอากาศหน้าหนาวเนาะถ้าไปเดทหน้าหนาวเนี่ยผมก็รู้สึกว่า สอง ตัวนี้ทำได้ดีมากๆเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าคุณอยากจะมี สอง กลิ่นเนี่ยผมรู้สึกว่ามันซ้ำกันไปหน่อยก็อยากจะไปลองตัว Hafez Gold หรือว่า Hafez หนึ่งเก้าแปดสี่ Intense ที่เขาจะมีความเข้มข้น แบบจะมีความแน่นของกลิ่นมากกว่านี้ หรือว่าตัว Hafez Exclusive ที่ผมชอบ แล้วก็ผมเชียร์เพราะว่ามันมีความเป็นวัยรุ่นมันดูเข้าถึงง่ายมากกว่าตัว มากกว่า สอง ตัวนี้เลยด้วยซ้ำนะครับ โอเคนะครับ ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิว แล้วก็เปรียบเทียบน้ำหอม สอง กลิ่นนี้นะครับ ที่มีความคล้ายคลึงกันมากๆนะครับ ถึงแม้ว่าตัว Hafez หนึ่งเก้าแปดสี่ เนี่ยเขาจะไม่ได้บอกว่ากลิ่นเนี้ยมันเป็นโคลนของ Mancera Red Tobacco เนาะแต่ว่าคนที่ได้ดมกลิ่นเนี่ยผมเองก็ตามหรือว่าแม้กระทั่งยูทูบเบอร์คนอื่นๆเองก็ตามอ่ะก็จะบอกว่ามันมีความใกล้เคียงกัน แล้วก็มีความคล้ายกันอยู่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยแล้วกันครับ ว่าเคยลองน้ำหอมสองกลิ่นนี้ไหมนะครับ หรือว่ารู้สึกว่ามันเหมือนหรือว่ามันแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ แล้วก็อยากให้ผมเนี่ยรีวิวน้ำหอมจากบ้าน Alexandria Fragrances ตัวไหนอีกนะครับ หรือว่าบ้านอื่นๆก็ตามก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับ สุดท้ายเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ที่สำคัญก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ